เรื่องต่อมาครับกรณีที่ วันนี้มีความขัดแย้งโดยเฉพาะสถานการณ์ทางการเมืองใน อียิปต์เนี่ยเขาวิกฤต แล้วก็ที่สำคัญมีคนไทยอยู่ประมาณการตรวจสอบว่า 900 กว่าท่านเนี่ยที่ยังติดอยู่แล้วก็ ทางรัฐบาลเองโดยเฉพาะท่านนายกยิ่งลักษณ์ ได้มีการสั่งการให้รัฐมนตรี ต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย รวมทั้งกองทัพอากาศเนี่ยได้มีการประสานเพื่อจะอพยพคนไทย ทั้ง 900 เนี่ยออกจาก อียิปต์โดยเฉพาะมีการเดินทางวันนี้ที่ผมได้ติดตามนะครับว่า
เครื่อง
600 ท่านแรกเนี่ยก็จะเดินทางจากอียิปต์และไปที่ดูไบแล้วก็มีเครื่องบินจะรับต่อแล้วก็จะถึงเมืองไทยพรุ่งนี้ แล้วที่เหลืออีก 300 ชีวิตก็จะตามมานี่คือการสะท้อนว่ารัฐบาลเอง
ที่ไปสองลำวันเนี้ยจะตีกลับมาบ่ายสองครึ่ง
โดยเฉพาะรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ย
แล้วพรุ่งนี้อีกสองลำจะตีกลับอีก
ได้เป็นห่วง คนไทย และก็ที่สำคัญให้ความสนใจในเรื่องนี้ แต่ปรากฏว่ายังมี ผู้ไปโจมตีในโซเชียลเน็ตเวิร์ก คือฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลนะครับ ก็มองว่ารัฐบาลไม่สนใจบ้างไม่ให้ความสำคัญบ้าง อันนี้ขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ได้มีการสั่งการและมีการดำเนินการผมเชื่อว่าพรุ่งนี้คนไทยคงจะถึงประเทศไทย และที่สำคัญก็คงจะได้ตรวจสอบแล้วว่าคนไทยเนี่ยมีความปลอดภัยทุกท่านนะครับก็อย่าไปหลงเชื่อโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่ติดตามโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย ว่ารัฐบาลไม่ให้ความสนใจบ้างนะครับไปโจมตีโดยเฉพาะผู้ที่คิดต่างจากรัฐบาลหรือตรงข้ามเอาประเด็นนี้ไปบิดเบือนทำให้เกิดความเสียหาย ต่อรัฐบาลนะครับเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าไม่ถูกต้องแล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ของ ประเทศไทยเสียหายด้วยนะครับ และที่สำคัญนี่ผมก็ กำลังตรวจสอบและอาจจะต้องมีการดำเนินการที่จะแจ้งเอาผิด โดยเฉพาะการไปกล่าวหาและไม่เป็นความจริงกับสิ่งที่รัฐบาลดำเนินการ อาจจะผิดเข้าพรบ.คอมพิวเตอร์นะครับซึ่งถ้าตรวจพบว่าเป็นการโพสต์ข้อความเนี่ยอาจจะต้องมีการร้องต่อ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ดูแลเรื่องนี้อยู่